กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ดีๆของเรานะครับวันนี้เป็นคุณวรรณสิงห์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าใครเป็นแฟนคุณวรรณสิงห์ก็จะรู้ว่าคุณวรรณสิงห์เดินทางเยอะมากวันนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆจากรอบโลกมาฝากกัน
ครับผม ครับผมเช่นเคยฮะรอบที่แล้วเราพูดเรื่องความสุขจากรอบๆโลกใช่ไหมฮะ
เช่นเคย จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ฐานะคนเดินทางคนหนึ่งเนี่ยผมก็เป็นคนที่ชอบดูสารคดีเดินทางมากๆสารคดีที่เขาไปที่ต่างๆในโลกนะฮะ
ครับ อ่า ฮะ
แล้วก็มีอยู่หน่วยงานหนึ่งซึ่งเขาทำสารคดีได้เจ๋งมากพี่ดูก็น่าจะรู้จัก
ครับ
ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละจริงๆ
ครับ
คือ BBC นะฮะหลายปีก่อนทำสารคดีที่เจ๋งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาชื่อ Planet Earth นะฮะ
อือฮึ
ก็คือรวบรวมแบบสภาพแวดล้อมต่างๆจากทั่วโลกมาโชว์ให้เห็นว่าโลกมันเป็นยังไงนะครับมาปีนี้เขาก็ปล่อยออกมาอีกก้อนหนึ่งนะฮะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
อือฮึ ครับ อืม
Earth Series นะฮะเป็นการให้เห็นด้านต่างๆที่เหลือของโลกนะครับผมมีอันนึงชื่อว่า
ครับ อืม
Life นะครับอย่างตอนหนึ่งเขาก็จะพูดถึงสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
ตอนหนึ่งพูดถึงนกตอนหนึ่งพูดถึงปลาอย่างนี้นะครับผม
อันนี้ยังพูดถึงชีวิตของสัตว์
ใช่นะฮะแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งซึ่งผมดูแล้วผมติดใจมากครับ
อ่าฮะ ครับ
ชื่อสารคดีว่า Human Planet นะฮะ
อืมอันนี้เรื่องของคนละ
ซึ่งเขาพูด ใช่เขาบอกว่า คนเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ที่ไหนก็ได้จริงๆในโลก
อืม
นะฮะแล้วอย่างสารคดีนี้เนี่ยเขาก็นำเสนอการอยู่ของคนกับธรรมชาติ
ครับ
ในสภาพแวดล้อมต่างๆก็คือให้เห็นว่าคนอยู่ได้ทุกที่จริงๆนะฮะ
คำว่าอยู่ของน้องสิงห์เนี่ยนะท่านผู้ชมไม่ได้หมายความว่าไปอยู่แป๊บเดียวแบบ tourist หรือแบบเดินทางไปแล้วก็เอาแล้วว่าเราจะทน7วันนี้เราจะอยู่ให้ได้
อืมครับ ไม่ใช่ฮะ
นี่คือหมายถึงอยู่ณที่ทุรกันดารนั้นๆ
ครับ
ออกลูกออกหลานรุ่นต่อมา
คืออาศัยอยู่
อาศัยอยู่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็จะอยู่ต่อไปจนถึงลูกถึงหลาน
ใช่ฮะ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะยกตัวอย่างจาก Human Planet ให้ดูคร่าวๆเพื่อที่ทุกคนจะได้อยากไปชมต่อด้วยตัวเองนะฮะอันแรกที่จะพูดถึงคือการจับปลาใต้น้ำที่เกาะพาลาวันนะฮะที่ฟิลิปปินส์นะฮะมีวิธีการจับปลาดั้งเดิมก็คือเขาเรียกว่าพาอาลิง
ครับ ฮะ
diver นะฮะก็วิธีของเขาก็คือว่าจะมีปั๊มตัวหนึ่งอยู่บนเรือครับแล้วลูกเรือก็กระโดดลงไปประมาณ
ครับ
20-30 คนนะฮะ
ครับ
ทุกคนคาบท่ออากาศ
อืม
ซึ่งกำลังปั๊มมาจากในเรือ
อืม
ลงไปใต้มหาสมุทรครับซึ่งก็ลึกประมาณสัก
ครับ
20-30 เมตรนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยนะ
มีแค่นี้ก็คือมีแว่นดำน้ำ
มีไอ้ นะ ครับผมแล้วก็
แล้วก็สายยาง
ไอ้
ตะกัว
ตีนกบก็ทำจากแบบไม้กระดานอะ
ครับ
ลงไปอยู่ข้างล่างไปกางตะข่ายออกทำเหมือนเป็นถุงนะฮะมัดไว้กับพื้นมหาสมุทร
อืม อ่า
ด้านหนึ่งยึดกับเรือ
อ่า
ด้านหนึ่งยึดกับพื้นนึกออกไหมฮะ
ครับปากบนอยู่ที่เรือปากล่างอยู่ที่พื้น
ใช่ใช่ฮะ
แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ เอาเชือกลงมาแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงพื้นมหาสมุทรแล้วก็ล้อมรอบเป็นวงกลมกันนะครับผม
อ่า
เสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาหดวงกลมเข้ามาพร้อมๆกันเรื่อยๆเป็นทีมเวิร์กอะฮะ
อ๋อแปลว่าคุณไปล้อมปลาไว้
ใช่
ด้วยถุงนี้
ใช่ เออ
ใหญ่ขนาดไหนหมดนี้ไหมเหมือน
ผมว่าใหญ่กว่า
สมมติเหมือนท่านผู้ชมของเราเนี่ยเป็นคนที่มาล้อมปลาก็อาจจะใหญ่กว่านี้อีก
ฮะ ฮะ ผมว่าใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
นะครับผมพอเสร็จแล้วเนี่ยก็รวบปากถุงตัดที่มันยึดกับพื้นมหาสมุทรทิ้งไปก็รวบปากถุงขึ้นไปค่อยๆประคองขึ้นไปบนเรือช่วงนี้ก็อันตรายมากครับจะต้องระวังไม่ให้ขึ้นเร็วเกินไปเพราะว่าข้างใต้มหาสมุทรเนี่ยอากาศมันหนาแน่นมากถ้าขึ้นเร็วเกินไปก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่า
อ่า
bend the bends นะฮะเกิดฟองอากาศในเส้นเลือด
อ่า
หรือว่าตามผิวหนังหรืออะไรก็ตาม
ก็คือ ผมอธิบายความแบบง่ายๆนะครับ
ฮะ
นักดำน้ำแบบเป็นกีฬาแบบที่เราเห็นเนี่ยที่ใส่ถังอากาศลงไปเนี่ย
ครับ
ระยะดำที่เขาควรจะทำได้ไม่ควรจะเกิน30เมตร
ครับ
ก็คือระยะที่คุณสิงห์บอก
ครับ
ซึ่ง30เมตรเนี่ยเมื่อเราลงไปเรื่อยๆแล้วมัน ในอากาศที่เราหายใจเนี่ยมันจะเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งไนโตรเจนที่เป็นส่วนใหญ่ของอากาศมันจะละลายเข้าไปอยู่ในเลือดโดยที่เราไม่รู้ตัวละลายเข้าทางปอดนี่แหละ
อ่า
แต่พอเราขึ้นสู่ผิวน้ำจากเล็กๆมันก็จะขยายตัวกลับมา
ขยายออกนะฮะ
มันก็จะกลายเป็นฟองอยู่ในเลือด
ใช่ก็คือสิ่งที่เข้าไปอยู่ในตัวเราพอมันคลายออกมันออกไม่ทัน
มันออกไม่ทันจริงๆมันต้องออกทางปอด
ต้องค่อยๆออกต้องค่อยๆออกนะถ้าขึ้นช้าๆก็ไม่มีปัญหาอะไรค่อยๆไปแต่ว่าถ้าขึ้นเร็วเกินไปเนี่ย
อันตรายมาก
เกิดฟองอากาศถ้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเกิดตรงไหนถ้าเกิดตามผิวหนังก็แค่คันแค่ปวดเมื่อยแต่ถ้าขึ้นในสมองเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องนะฮะ
ครับ ปวดข้อ ก็ อัมพาตอะไรก็เกิดขึ้นได้
อัมพาตได้เลย นะครับผมจริงๆต้องมีการคิดก่อนลงไปอย่างมากแต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเขาก็ลงไปเลย
ผมเดาว่าก็ต้องมีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอะครับก็ถือเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง
ก็ ใช่ฮะอันที่สองก็คือที่ภูเขาไฟคาวาอิเจนนะฮะซึ่งอยู่ในเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียครับ
ประเทศ อินโดนีเซีย
ในปล่องภูเขาไฟซึ่งกำลังปะทุกำลังครุกรุ่นอยู่เนี่ยฮะ
ฮะ
มันจะมีสิ่งที่คนต้องการกันนะครับผมในการทำอุตสาหกรรมกันก็คือแร่กำมะถันครับ และนี่คือภาพบนปล่องภูเขาไฟนะฮะมีทะเลสาบกรดอยู่
สวยงามยังมีคนคิดไปทำมาหากินบนนั้นอีกเหรอฮะ
<laughs> ใช่นี่ฮะนี่คือคนงานเหมืองกำมะถันบนนั้นครับวิธีของเขาจริงๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่เหมือนการจับปลาเมื่อกี้
จริงๆไม่เรียกเหมืองด้วยมันคือปล่องภูเขาไฟ
<laughs> แต่เผอิญว่าถ้าเอาท่อไปเจาะตามปล่องภูเขาไฟเนี่ยก็จะมีกำมะถันเหลวไหลออกมานะฮะแล้วก็พอปล่อยสักพักพอมันแข็งตัวเนี่ยก็สามารถเอาสิ่วเอาอะไรไปกระเทาะออกมาแล้วก็แบกไป
อ่า เออ เออ เป็นก้อนกำมะถัน
เหมือนไปขายฮะซึ่งมันมีแบบซัลเฟอร์ไดออกไซด์
อืม
อะไรพวกนี้คาร์บอนไดออกไซด์นะฮะซึ่ง
อืม
ในสารคดีเขาบอกว่าเกิน limit ความปลอดภัยไปทั้งหมด 40 เท่าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอาการที่ตามมาเนี่ยก็ไอเป็นเลือด
อืม
เจ็บคอเจ็บปอดตลอดเวลาแล้วบางคนแบบโดนกรด
เออ
แบบว่ากระเทาะฟันจนฟันหายไปเลย
โอ้โห
แล้วก็เดินขึ้นลงทีหนึ่งเนี่ย ได้5 ดอลลาร์ครับเท่ากับ150 บาท
อ๋อไม่ใช่เอาไอ้นี่ไปแห่ไอ้ไปขาย คือรับจ้างขน
รับจ้างแล้วก็คนขายคือแบบเจ้าของเหมืองเจ้าของอะไรอีกทีหนึ่งนะฮะ
เออคุณก็ได้แค่รอบละ5 ดอลลาร์
รอบละ 5 ดอลลาร์ครับ
เออ
แล้วก็แบบอาการข้างเคียงคือแบบเนื่องจากแบกครั้งละ90 โลเนี่ยหลังปูดเป็นลูกอย่างนี้เลยฮะ
5 ดอลลาร์150 บาท อ่า
ก็ถ้าเดินประมาณสัก 4-5 รอบต่อวันก็ได้วันละ750 บาทอะไรเงี้ยฮะก็
อ่า แต่แบก90กิโล
ใช่แต่คนงานเขาก็ถือว่านี่คือเงินเยอะแล้วนะ สำหรับการทำงานของเขาอันที่3เนี่ยอย่าเรียกว่าอาชีพเลยฮะเป็นวิถีทางในการอยู่รอดอีกแบบหนึ่งมากกว่าที่
เขาได้ผลตอบแทนไหมล่ะ
ก็ได้แต่ว่าไม่ใช่เป็นเงินคือจริงเงินเราไม่ได้ต้องการเราต้องการของกินของ
ก็อาชีพ เราต้องการปัจจัยสี่อ่า
ที่อยู่อะไรนี่ก็เป็นการหาอาหารของมนุษย์ในแบบหนึ่งฮะ
ฮะ
ที่เคนยาครับผม
ครับ
ซึ่งผมเองเคยไปที่เคนยามาแล้วนะฮะที่เคนยาลักษณะคือเขาจะมี
ครับ
เผ่าแบ่งเป็นเผ่าต่างๆทั้งหมด52เผ่าด้วยกัน
อืม
แต่ละเผ่าก็จะมีวัฒนธรรมของตัวเองนะครับแต่ว่าจะโดนรวมกันภายในชาติเดียวคือเคนยาแล้วก็จะมีภาษากลางคือภาษาสวาฮิลี
อืม อืม
นะฮะแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางด้วยตอนผมไปอยู่นี่ไปอยู่กับเผ่ามาไซครับ
อืม
แล้วก็เผ่ามาไซเนี่ย
มาไซที่กระโดดกระโดดป่ะ
ใช่ใช่กระโดดสูงมากเผ่ามาไซเขาก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสิงโตคือเมื่อเข้าวัยรุ่นเขาจะไปล่าสิงโตกันเพื่อพิสูจน์ความเป็นแมน
อันนี้อาจจะท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นสารคดีมา
ใช่
จะเปลี่ยนจากบอยเป็นแมนได้เนี่ยมันต้องไปล่าสิงโต
เราต้องฆ่าโดยหอกอะไรก็ว่าไป
ก็ไม่รู้ว่าบอยตายไปกี่บอยอาจกว่าจะมีบอยเป็นแมนบ้าง
นะฮะ <laughs> เขาลุมกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัด
ลุมก็มีพลาดแหละสิงโตอะ
แต่เผ่านี้ hardcore กว่าเยอะครับ คือ
ชื่อเผ่า
ชื่อเผ่าโดโรโบนะฮะเผ่าโดโรโบนี่เขาถือว่าเป็นเผ่านักล่าเผ่านายพรานก็คือในช่วงที่มี Great Migration การอพยพอันยิ่งใหญ่ของฝูงสัตว์นะฮะช่วงนั้นทุ่งหญ้าสวาน่าในเคนยาเนี่ยก็จะมีสัตว์อยู่เป็นล้านๆตัวเลยแล้วในช่วงนั้น
เผ่านี้ก็จะต้องออกมาล่า
จริงๆเป็นบ่อน้ำมันเลยนะฮะแต่ว่าหนึ่งคือ
ครับ
wildebeest ล่ายากมาก
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งเร็วมากเหลือเกินสองคือตอนหลังๆเนี่ยมีกฎหมายห้ามล่าสัตว์ป่าแล้ว
แข็งแรง อืม
นะครับ สิ่งที่เผ่านี้ทำครับก็คือการไม่ล่าเองครับแต่ปล่อยให้ผู้ล่าซึ่งมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ย เป็นผู้ล่าแทน
ให้สิงโตล่า
ครับ
wildebeest
ใช่ครับเสร็จแล้วไปแย่งมาจากสิงโตซึ่งหน้าฮะ
แล้ว ไปแย่งยังไงครับ
คือมีคน3คนแล้วก็เดินจังก้าเข้าไปหาสิงโตเลยฮะ แล้วสิงโตมันก็ตกใจเพราะแบบ
สิงโตกี่ตัวที่ลุม
15ตัวครับ
แล้ว
แล้วสิงโตก็กระโดดหนีหมดเลย
อันแน่
คือได้ข้อสรุปว่าถ้าเราไม่กลัวมันมันก็ไม่กลัวเราอะฮะ
แต่เรากลัวมันไง
แล้วถ้าเรา เออ
แต่ไอ้สามคนนี้ไม่กลัว
เออใช่
<laughs> ไม่เราไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรคือถือหอกไปแต่ไม่ได้ใช้เลยฮะพวกนี้ก็รีบเดินเข้าไปแล่เอาขามาแล้วก็วิ่งกลับบ้านหนีไปเลยคือเป็นการหากินที่แบบเท่มากเลยนะ
อยู่ที่ใจเลยนะ
เออ
ก็คือถ้าใจคุณเหนือกว่าแล้วคุณรู้กลวิธีในการเข้าหาสิงโต
ครับ ครับผม
คุณก็สามารถเอาชนะมันได้อะพูดง่ายๆ
ใช่ฮะ นั่นก็คือตัวอย่างนะฮะจากสารคดีเรื่อง
ฮะ
Human Planet
เดี๋ยวเวลาโอ้โห เวลาจะหมดแล้วเอาเร็วๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะอันนี้คือได้ดูจากสารคดีมาแต่เอาแบบที่สิงห์ไปเจอมา
โอ้ ใช่ครับ
ผ่านรูปถ่าย5รูป
ใช่ก็ผมไปเจออาชีพแปลกๆมาเองด้วยนะฮะอย่างอันนี้เนี่ยที่อินเดียจะมีขี้สารพัดประเภทอยู่เต็มไปหมดนะฮะทั้งขี้คนขี้แพะขี้วัวอะไรมากมาย
ครับ ขี้วัว เยอะสุดขี้วัว
ครับผมแล้วก็ นี่คืออาชีพคือคนปั้นขี้ครับก็คือไปเก็บขี้มาแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็แปะไว้ตามผนังฮะ
ท่านผู้ชมฮะอินเดียเนี่ยเป็นโรงเรียนของการใช้ชีวิตของโลกทุกอย่างเกิดจากดินและกลับคืนสู่ดิน
ใช่ครับผม
อุจจาระของสัตว์กินพืชเนี่ยมันก็คืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เอาหญ้าไปหมัก
อืม
แล้วมันก็กลายมาเป็น
เป็นผนังบ้านได้อ่า
หญ้าแห้ง เขาก็จะปั้นอย่างนี้ฮะที่เห็นในรูปเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นแผ่นแล้วก็ไปแปะผนังบ้านให้มันแห้ง
ครับผม ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยนะฮะ
เสร็จแล้วก็ความที่มันเป็นหญ้าแห้งเนี่ยเอามาใช้เป็นฟืนในการ
ประมาณนั้นครับผม
หุงหาอาหารได้เห็นไหมเกิดจากดินกับสู่ดินเขาใช้ครบถ้วน
แล้ว ซึ่งตอนผมอยู่อินเดียผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า มนุษย์แต่ละคนเนี่ยต้องการพื้นที่น้อยมากในการมีชีวิตอยู่
ใช่ ใช่
ขณะที่คนในประเทศเราเนี่ยต้องการอะไรมากกว่านั้นเยอะ
เขาบริโภคทรัพยากรทำลายทรัพยากรของโลกน้อยมาก เขาใช้อะไรย้อนกลับหมดอ่ะนี่อันนึงนะ
แล้ว อันแรกนะฮะ
คนปั้นอึวัว
ครับผมอันที่สองนะฮะ
นะฮะ อันนี้ที่ไหนฮะ
อันนี้ที่เนปาลครับตอนนั้นผมไปขึ้นภูเขาฮิมาลัยมานะฮะเพื่อไปยังเอเวอเรสต์
อืม
base camp นะครับผม
อ่า
จริงๆอาชีพนี้ไม่แปลกเท่าไหร่ก็มีทุกที่ที่เป็นแบบว่า เป็นภูเขาในโลกนี้นะฮะเวลาไปทัวร์ก็จะมี
พวกรับแบกสัมภาระ
รับแบกของภาษาอังกฤษเรียก porter นะฮะแต่ที่ผมอัศจรรย์คืออากาศตรงนั้นมันเบาบางมากนะฮะแล้วก็
ฮะ ก็ต้องเป็นคนพื้นที่แข็งแรง
แข็งแรงมากแบกทีละ 40
คือเราเดินตัวเปล่าๆยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ไม่ไหวคือผมเดินตั้งแต่แบบจำได้ว่าเดิน10ชั่วโมงครับผมแล้วก็แบบเป็นขาขึ้นตลอดอย่างเงี้ยก็แบบไปถึงนี่แทบจะแบบ
ครับ จะตายอ่ะ
<sighs> แล้วนี่เดินแบบชุยตุยตุยไปเลยนะฮะ
ขนของด้วย
ทุกคนจะพกไม้รูปตัววายไว้ในมือ
อ่า
เมื่อยเมื่อไหร่ก็เอาไม้ยันก้นไว้แล้วก็ยืนอย่างงี้ฮะเป็นเก้าอี้แบบพกพาได้
อ๋อเป็นที่พัก
ครับผมอาชีพที่3นะฮะตอนนั้นผมมีโอกาสได้ไปที่ฟิลิปปินส์นะฮะอันนี้ที่เกาะเซบูฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่คนเยอะมาก
แล้ว อ่า
พอเลิกห้าง
ก็คือเมืองใหญ่คนไปกระจุกตัวเหมือนกรุงเทพเราอย่างเงี้ยฮะอ่า
ใช่ใช่แต่ว่าระบบการขนส่งอะไรเขายังไม่ดีเท่าไหร่นะทำให้เวลาแบบห้างเลิกปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนรอคิวแท็กซี่กันยาวมากครับผมแล้วมีอาชีพหนึ่งเกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้คืออาชีพคนเรียกแท็กซี่ให้ฮะ
ทำไมมันจะต่างอะไรจากเราเราก็เรียกเองได้
ก็คือเขาไม่ได้
เขาไปต่อคิวเหรอ
ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไปต่อคิวให้ไม่ใช่ครับเขาไปยืนขวางแท็กซี่กลางถนนครับจอด แล้วแบบแท็กซี่มัน
มาจอดมาพี่ครับได้แล้วครับ
แล้ว hardcore มาก แล้วก็คิดแพงด้วยนะ
ค่าเรียกอย่างเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ตอนแรกเราก็คิดว่า เรียกแท็กซี่ก็เรียกเองได้ทำไมเราต้องไปจ้างคนอื่นเขา
ไอ้นี่เป็นแบบว่ากระโดดขวางรถให้พี่ได้แน่ๆ
ครับพบแล้วว่ามันเป็นทักษะซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนและความบ้าบิ่น <laughs> พอสมควรนะฮะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งซึ่งไม่คิดว่าจะมีในโลกนะครับแล้วก็
อ้าวถัดไป
ถัดไปเป็นรูปคนนั้นฮะเสื้อแดงๆนะฮะจริงๆเป็นคนขายชาธรรมดาครับตอนคนนี้อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ของอิสราเอลแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็แบกกระติกชาขนาดใหญ่แต่ที่ประหลาดคือปกติเขาก็เปิดแผงขายใช่ไหมฮะนี่ยกมาทั้งร้านเลยแล้วชามันไม่ใช่เบาๆนะครับ
เคลื่อนที่ไปด้วย
แล้วก็แบบยืนอย่างนั้นผมไปถึงตอนเช้าตอนเย็นกลับมาก็ยังยืนอยู่อย่างนั้นนะฮะแล้วก็บางครั้งก็เต้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางสี่แยกนะครับผมก็คิดว่าสี่แยกเมืองไทยก็ต้องการอะไรอย่างงี้บ้างนะฮะ
จาก โอ้
ขายชา
จะให้มันมีที่ไว้ให้รถเขาเดินเถอะอย่าไปขายอะไรเลยลำบาก
ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็มีน้อยกว่านี้ก็ไม่แย่แล้ว
ตอนนี้ก็มีพวงมาลัยกับกล้วยแขกแล้วยังจะเอาชาไปขายอีกเหรอ
<laughs> แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นอาชีพที่สลดใจนิดนึงที่รวันด้าหลายๆคนอาจจะทราบว่ามีเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับคนตายเป็นล้าน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เกิดอนุสรณ์สถานมากมาย ระลึกถึงคนที่ตายไปแล้วนะฮะ
อืม
มีหัวกะโหลกมีสภาพเสื้อผ้าซึ่งคนใส่ไว้ตอนตายมีศพที่ทำแห้งไว้นะครับด้วยปูนขาวนะฮะแล้วก็อาชีพที่ตามมาจากสถานที่เหล่านี้คือคนที่อยู่ที่เหล่านี้ทั้งวันครับเพื่อนำ
คนเฝ้า
คนเฝ้าศพเหล่านี้เพื่อนำนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็
อ๋อเป็นทั้งมัคคุเทศก์เป็นทั้งคนเฝ้าด้วย
ใช่แล้วก็เวลาเขาทำผมมาพาผมเที่ยวเนี่ยเขาก็จะแบบตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ผู้ก่อการร้ายเอาเด็กฟาดกับฝาผนังมีดูสิครับมีซากผมและเศษสมองติดอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็พาดูหัวกะโหลกเป็นพันทั้งวัน ให้พี่ดูทำอย่างที่พี่ดูทำเลยครับวันๆอยู่กับความทรงจำอันโหดเหี้ยมของมนุษย์เนี่ยฮะ แล้วคนที่ผมเลือกมาให้ดู
แล้วคนที่อยู่นี่เขาก็คือญาติหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือคนนี้เนี่ยผมคุยแล้วผมสะเทือนใจมาก
ผู้หญิงคนนี้เลยอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ฮะคือคนที่เขาเลือกไปอยู่ณจุดที่สามีและลูกของเขาโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาเขาหนึ่งในศพตากแห้งเหล่านี้เนี่ยก็คือสามีและลูกเขาด้วย
ท่ามกลางความรู้สึกว่าเราคิดว่ามนุษย์มีความ อารยะมากกว่าสมัยก่อนเรามีชุดความรู้เราเรียนรู้หลายเรื่อง
ครับ
ทั้งศาสนามากมายหลายศาสนาที่สอนให้เราเป็นคนดีเรายังค้นพบว่ามนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณใน ทางการทำลายกันและกัน
ครับ
อยู่อย่างเข้มข้นในหลายมุมของโลก
ครับ
อย่างไม่น่าเชื่อ
แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ยังไงก็มีเสมอคือสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดมันก็บันดาลใจให้พวกเราคิดอะไรที่อาจจะดูแปลกๆในสายตาของคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อย่างผมอย่างพี่ดู
นี่คือแรงบันดาลใจดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสิงห์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พบกันใหม่พฤหัสหน้าครับกับเรื่องราวดีๆในรายการเจาะใจนะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ